สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Victory Bike นะฮะวันนี้ก็ มาออกทริปกันเช่นเคยนะ วันนี้เราจะไป เส้นลำพูนนะฮะ เราจะไปเขาเรียกว่าสะพานขาวนะครับ นี่วันนี้เรามาเที่ยวกันหลายคนเลยนะ มีหลายรุ่นวันนี้ ZX10 X1000 Ducati V4 R1 นะฮะ เราเป็นคันเดียวนะครับที่อยู่ในนี้ที่เป็นรถ Naked นะ บอกเลยว่าเหนื่อยอีกแล้ว ถนนเส้นนี้เป็นพื้นซีเมนต์นะครับ ขับเร็วมากก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ เพราะว่าไม่มีการสะบัดนะครับ อันตรายมากรถจะเด้งๆนะ เดี๋ยวเราวอร์มยางไปก่อนนะครับ ขี่เท่าที่ไหวนะครับ ดูทรงแล้วสปอร์ตพันเขา น่าจะซิ่งกันเอาเรื่องนะฮะ naked แบบเราขอยอมก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ากลุ่มหน้าเขาจะขี่กันเร็วขนาดไหน ล่าสุด เราหลงมาฮะ เรามาผิดทางนะครับ นั่นไง ไปนู่นแล้ว เราจอดไฟแดงแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวหวังว่าข้างหน้าคงรอนะ เรียบร้อย ติดไฟแดงเลย เหมือนจะมีผู้ร่วมชะตากรรมเรามาด้านหลังหนึ่งคันนะ นั่นไง ไป เดี๋ยวดู V4 เขาจะซิ่งไหม โอ้โห เขาบิดเต็มเลยนะฮะ รอด้วย แม่ดูคติ V4 เขาแรงจริงๆนะ ดูเขาบิดครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง โหบิด โอ้โห แรงจริง V4 เราก็บิดแรงไม่ได้ซะด้วยนะฮะ กันสะบัดก็ไม่มีเสียวนะ กลัวรถสะบัดนะ ถนนเด้งมากดูแฮนด์รถนะครับ ก็วันนี้ก็เช่นเคยครับ โหมด B Traction 2 นะครับ โอ้ขี่ไป170ฮะ ยังไม่ทันนะ ด้านหน้านี่ขี่กันเท่าไหร่วะเนี่ย รถไม่มีกันสะบัดนะครับห้ามประมาทนะครับถนนซีเมนต์นี่ ค่อนข้างเด้งมากนะครับ รถผมไปโหลดหน้ามาด้วยนะครับโหลดหน้าไปประมาณนิ้วนิดๆนะครับเดี๋ยว ว่าจะไปยกขึ้นให้มัน สูงๆเหมือนเดิมดีกว่านะครับ ไม่โหลดดีกว่า GBR 650 R7 นะครับเมื่อกี้ ข้างหน้าก็ CBR 1000 S1000 นะ ZX10 Ducati V4 นะครับแล้วก็ S1000 แล้วก็ R1 นะ ดูดิสปอร์ตทั้งนั้น ถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าเป็น เชียงใหม่ลำพูนแล้วก็ออกไปลำปางเลยนะครับ ถนนกว้างมากนะ6 เลน วันนี้เติมลมยางค่อนข้างอ่อนนะครับแต่ว่ามันก็ยังเด้งอยู่ดีนะถนนมันค่อนข้างเด้งๆดึงๆ เดี๋ยวสั่งกันสะบัดไปแล้วครับเดี๋ยวรอกันสะบัดมานะ คันหน้านี่ พิวัตรนะครับ S1000 นะ CNX Motorized นะครับ นี่มีพี่แชมป์โมโตด้วยนะครับ ZX10 นะเดี๋ยวคอยดูคันสีเขียวนะ ก็มีวิลลี่ไทยแลนด์นะครับ R1 เช่นเคย แล้วก็มีดูคาติ V4 สีฟ้านะครับ คันนั้นนี่เสียลำพูนนะ แล้วก็มีพี่ที่ขี่ S1000 อีกคันหนึ่งนะฮะ นั่นเขาก็อยู่ลำพูนเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ถึงแยกดอยติแล้วนะครับของลำพูน เดี๋ยวดูครับวันนี้ใครจะเป็นคนเปิดก่อนคนแรกนะครับ ผมว่าคันหน้าแน่ๆนะฮะ S1000 คันข้างหน้าผมนี่ บินได้บินไปแล้วครับวันนี้ไม่ธรรมดาครับ เส้นนี้เราก็จะพยายามยืนพื้น105 106ไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะขี่ตามๆดูถ้าทันก็ทันนะครับไม่ทันต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าไม่มันพอนะ เพราะว่าไม่มีการสะบัดนะกลัวอยู่เหมือนกันนะกลัวรถมันสะบัด เพราะหน้ารถค่อนข้างเบานะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมว่าแฮนด์มันสั่นนะผมขี่นี่ผมรู้สึกถึง การสะเทือนของโช้คได้นะครับทั้งโหลดเยอะไปนะครับแล้วก็ไม่มีการสะบัดด้วย balance โช้คหน้าน่าจะค่อนข้าง เสียไปนะครับเพราะว่าเราโหลดปุ๊บโช้คมันตั้งขึ้นนะครับ องศาการยุบตัวมันน้อยพี่วัดโบกให้ไปแล้ว ไปแล้วครับ S1000 คาร์บอนนะครับคันนี้ รถ10ล้อตัดหน้าครับ สะดุ้งเลย ให้เพื่อนๆไปก่อนแล้วกันครับเราเบรกก่อน เขาเบี่ยงมาครึ่งคันแล้วเบรกก่อนได้เปรียบนะ เอาแล้วครับเขาเปิดคันเร่งกันแล้ว รอด้วยนะครับอย่าขี่เร็วไม่งั้นตามไม่ทันนะ ดูแฮนด์รถนะครับดูความสั่นของแฮนด์ นี่ยางหน้าแค่เติมมาแค่20 กว่าเองนะครับ มันยังเด้งขนาดนี้ ถนนเส้นนี้เป็นทางตรงเป็นหลักนะ ก็มีทางโค้งบ้างนิดหน่อย ข้างหน้าเขาบิดกันใหญ่แล้วนะครับ โอ้ย ไป170แล้วครับ ไม่ไหวฮะ รอด้วยรอด้วย เดี๋ยวรอใส่กันสะบัดเดี๋ยวจะขี่โหมด A ตามเขาเลยนะ ไอ้ยะ ปกติขี่แต่โหมด B อย่างเดียวเลยนะครับ A กับ Standard นี่แทบไม่ได้ใช้เลยครับ ถนนเส้นนี้เด้งมากโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูการเด้ง ใครที่ขี่รถ Naked จะรู้ดีนะครับกับการตามรถสปอร์ต นะครับถนนแบบยาวๆตรงๆแบบนี้ ข้างหน้าก็ยังเป็นพี่วัดอยู่นะครับ ตอนนี้เขาไล่กันแล้ว เรา180โอ้โหยังไม่ทันครับ180เขาฉีกหนีเราไปนู่นแล้ว ไล่มาได้อยู่นะครับ ด้านหน้านี้ไม่ธรรมดานะครับ โหไปนู่นแล้ว เราไม่ไหวแล้วนะ หนึ่งเดียวในดงสปอร์ตพันนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ โหดูแฮนด์เด้งครับ เด้งดึงๆเลยครับแฮนด์ รอด้วย รถยังไปได้อีกไกลนะครับแต่คนใจไม่ถึงแล้วนะฮะกลัวรถสะบัดครับยังเห็นเขาอยู่ด้านหน้าอยู่นะฮะ เขาโค้งกันแล้วด้านหน้า ข้างหน้านี้จะมีบัมป์นะครับเป็นหลุม ต้องระวังนะครับนี่ไง ไม่น่าทันกลุ่มด้านหน้าแล้วนะครับ หายไปแล้วนะครับ ไม่ธรรมดากันจริงๆ ก็ประมาณนี้ครับก็จะขี่แบบเหงาๆนิดนึงนะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็ไปแล้ว ก็คันนี้คันใหม่นะครับเสียงท่อก็เป็นท่อไทเทเนียมปลายท่อ SC นะครับ เสียงก็อาจจะดังกว่าคันเก่าอยู่นิดๆนะผมว่า แต่ว่าเร้าใจนะ เดี๋ยวอะไรแต่งกันน่าจะค่อยๆมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้สั่งกันสะบัดไปแล้วแต่กันสะบัดยังไม่มานะ ตอนนี้เราได้ใส่ยางR11 นะครับ ของ Bridgestone เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวค่อยไปเจอเพื่อนๆพี่ๆเขาที่ปลายทางแล้วกันครับ น่าจะตามลำบากละ ถนนเส้นนี้ที่จริงก็ค่อนข้างสนุกอยู่นะ แต่ว่าเร้าใจใช้ได้ เขาเปิดไฟเลี้ยวมาครับ เมื่อกี้เรา ก็มองไม่น่าเห็นนะ มาเห็นอีกทีก็เข้ามาใกล้แล้ว ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าทำให้ตกใจนะ ก็ คลิปวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะถึงจุดนัดพบกับเพื่อนๆแล้ว เพื่อนๆน่าจะรอเราอยู่ด้านหน้านะ นี่ไงพี่ๆเขาจอดรอแล้ว พี่แชมป์โมโตนะฮะกับพี่บัสนะฮะ โอเค คลิปก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบาย